Kia Telluride Pickup 2026 ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหม่ของค่าย Kia ที่หลายคนคาดไม่ถึงเพราะ Telluride เดิมเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยมสูงในตลาดโลก และในปี 2026 ค่ายเกาหลีรายนี้เตรียมสร้างความตื่นเต้นด้วยการแตกลายออกมาเป็นกระบะรุ่นแรกในชื่อ Kia Telluride Pickup ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์หรูหรา ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและการใช้งานเชิงพาณิชย์ การเปิดตัวในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ของตลาดกระบะไฟฟ้าและไฮบริดที่กำลังมาแรง ภายนอกของ Kia Telluride Pickup 2026 มาพร้อมการออกแบบที่ดุดันแต่ยังคงความหรูหราในสไตล์ Kia กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานความเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Telluride เข้ากับความทันสมัยของยุคใหม่ไฟหน้า LED แบบเต็มระบบที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทันสมัย เส้นสายตัวถังเน้นความแข็งแรงแต่ยังดูมีความโค้งมนที่ช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพและเงียบมากขึ้น ตัวถังสีขาวเงางามถูกเลือกมาเป็นสีโปรโมทหลัก สะท้อนภาพลักษณ์หรูหราและพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่เสริมความแข็งแรงและความสปอร์ต ตัวถังสูงโปร่งที่เหมาะกับการลุยทุกเส้นทาง ด้านท้ายของตัวรถถูกออกแบบให้ใช้งานได้จริง โดยมีพื้นที่กระบะท้ายที่กว้างขวางและทนทาน รองรับการบรรทุกหนักระบบประตูท้ายสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้งาน ไฟท้าย LED แบบพาดยาวช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวรถดูโดดเด่นยามค่ำคืน บ่งบอกความเป็นกระบะรุ่นใหม่ที่แตกต่างจากคู่แข่ง เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสาร Kia Telluride Pickup 2026 จะพบกับการตกแต่งภายในที่หรูหราไม่ต่างจากรถ SUV ระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้อย่างดีมอบความสบายในการเดินทางทั้งใกล้และไกล ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่ทั้งตอนหน้าและตอนหลัง คอนโซลกลางออกแบบเรียบหรูทันสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ระบบ Infotainment อัจฉริยะที่ใช้งานง่าย รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็ว แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับพลังงานหรือระบบช่วยเหลือต่างๆ ในด้านสมรรถนะ Kia Telluride Pickup 2026 มีแนวโน้มว่าจะมาพร้อมตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดและขุมพลังไฟฟ้าเต็มรูปแบบ รุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้ได้กำลังขับเคลื่อนที่แรงและประหยัดเชื้อเพลิง ส่วนรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบจะใช้มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อที่ให้แรงบิดสูงทันที การออกตัวจึงทำได้รวดเร็วและมั่นใจ แบตเตอรี่ลิเธียมเทคโนโลยีใหม่รองรับการวิ่งได้กว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และยังมีระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานได้ถึง 80% ภายใน 35 นาที ระบบความปลอดภัยถูกจัดมาให้ครบครัน ตั้งแต่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนไปจนถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และจอดรถในเมือง ช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งการขับขี่บนถนนเรียบและการลุยเส้นทางออฟโรด สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแกร่งคือจุดเด่นสำคัญที่ Kia ตั้งใจพัฒนา สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่า Kia Telluride Pickup 2026 จะเปิดตัวในประเทศไทยในช่วงปลายปี 2026 ด้วยราคาเริ่มต้นราว 1,300,000 ถึง 1,600,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นถือว่าคุ้มค่าเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรูหราภายในระดับพรีเมียมสมรรถนะไฟฟ้าและไฮบริดที่ทันสมัย รวมถึงฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบถ้วน Kia Telluride Pickup 2026 จึงไม่ใช่เพียงกระบะทั่วไปแต่มันคือการสร้างมิติใหม่ให้กับตลาดกระบะที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความแข็งแกร่งเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายและผู้ใช้งานที่ต้องการสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกรูปแบบ และจะเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2026 อย่างแน่นอน